สวัสดีครับ วันนี้ผมหนึ่งจากร้าน outdoor รังสิตจะมาแนะนำเต็นท์รุ่นใหม่ของ Coody นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เข้ามาแล้วนะครับ เป็นเต็นท์พร้อม tarp ตัวนี้นะครับ สามารถนั่งเล่นด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีมุ้งรอบด้านระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็มี tarp ข้างบนเนี่ยกันแดดกันฝนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเต็นท์เป็นยังไงกันครับ ตัวนี้นะครับออกแบบให้มีเสาลมอยู่ด้านนอกนะครับทำให้คนที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดไม่ต้องเห็นเสานะครับ เสาจะอยู่ด้านนอกเนี่ยเป่าลมใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาทีไม่นานนะครับ เป่าลมโดยใช้เครื่องปั๊มลมเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ต้องซื้อแยกนะครับ แล้วก็หลังจากปั๊มลมเสร็จนะครับ ก็จะตึงแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะคลุม flysheet ด้านบนนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัว flysheet เนี่ยสังเกตดูจะจะมีตัว buckle อย่างนี้นะครับอยู่นะครับ เราเอา buckle มาติดตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นตัว flysheet เราจะสังเกตเลยนะครับ ถ้าตัวไหนที่เป็นตัว buckle เราจะอยู่ด้านหลังของตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย flysheet ยาวมากนะครับ flysheet ตั้งแต่ท้ายยันหน้าเนี่ยจะมีความยาวถึง เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็หลังจาก ตัวเต็นท์ที่เป็นประตูเนี่ยยื่นออกไปข้างหน้าก็ประมาณ สี่ เมตรนะครับ ตัวเต็นท์มีความกว้างความยาวที่ สาม เมตรคูณ สาม เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านในพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ เหมาะสำหรับ สี่ คนเลยกำลังดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างนะครับ สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้นะครับ แล้วก็กรณีที่จะเจอฝนนะครับ สามารถปิดทึบจากด้านในได้นะครับ กันฝนได้นะครับ เรามาดูกันด้านหลังกันเลยครับ เรามาดูด้านหลังของตัวเต็นท์ Coody Havana กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ flysheet จะลงมาเป็นจั่วแบบนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ประตูทางเข้าก็เป็นมุ้งสองชั้นนะครับ สามารถปิดทึบได้นะครับ เพื่อเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ หรือจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็สามารถเปิดประตูเข้าออกได้ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเต็นท์หรือด้านหลังนะครับ จะทำให้เราเดินไม่ต้องข้ามกันนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้ลงสมอบกตามพื้นนะครับ คนลงด้วยนะครับ จะทำให้เต็นท์ตึงนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้ากันเลยครับ อ่า นี่เข้ามาถึงตัวด้านในของตัว tarp ด้านหน้าเต็นท์แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ tarp นี่มีความกว้างมากนะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยมีความกว้างถึง สี่ เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็จากหน้าประตูจนถึงตรงนี้จะมีความยาวถึง สี่ เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก เราสามารถหาเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์โต๊ะนะครับ มานั่งทำกับข้าวหรือจะนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่โซนที่สามารถนั่งทำกิจกรรมหน้าเต็นท์ได้นะครับ ตรงนี้กว้างมากนะครับ นั่งก็สบายด้วย มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ครับ ตัวภายในเต็นท์ของตัว Havana ตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะมีความกว้างยาวตรงที่ สาม เมตรคูณ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะมี headroom สูงถึง สองเมตรสามสิบ นะครับ แล้วก็จะค่อยๆไต่ slope ลงไปจนถึงประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านบนก็สังเกตดูนะครับ จะมีเชือก สามารถแขวนตะเกียง แอล อี ดี นะครับ หรือจะตากผ้าอะไรก็ได้ครับเนี่ยอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับ เราสังเกตดูนะครับ มุ้งรอบด้าน นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปทางด้านไหนเนี่ยทิศทางลมมาทางไหนเนี่ย สามารถรับลมระบายอากาศได้ดีรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วกรณีที่เราจะปิดทึบนะครับ ฝนสาดเราก็สามารถ นี่ครับ รูดซิปปิดทึบได้นะครับ กันฝน จากการฝนตกนะครับ หรือว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ โอเคนี่ครับ จะปิดทึบนะครับ กันฝนอะไรสาดเข้ามานะครับ แล้วก็มีกระเป๋าเก็บของนะครับ เก็บ multi-tool เก็บกระเป๋าสตางค์นะครับ ยารักษาโรคไฟฉายใกล้ๆตรงนี้ นะครับ เอา แล้วข้างด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ มีช่องใส่แอร์นะครับ สามารถใส่เครื่องปรับอากาศได้นะครับ นี่ครับเข้ามาในเต็นท์ นะครับ นี่นะครับลมลมพัดรอบด้านอากาศเย็นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆ นอนสี่คนผมว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย จะเก็บสัมภาระนะครับ หรือจะวางเครื่องปรับอากาศตรงนี้ วางพัดลมกระเป๋าสัมภาระได้เลยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะ และอย่างที่เรียนไว้นะครับ เข้าออกสองด้านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเต็นท์เนี่ยเหมาะมากนะครับ ที่จะไปเที่ยวฤดูท่องเที่ยวนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ เต็นท์ Coody นะครับตัว havena ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับของเข้ามาที่ร้าน outdoor รังสิตแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน outdoor รังสิตเลยนะครับ เต็นท์มีการรับประกันจากเสาลมเนี่ยห้าปีจากตัวแทนนะครับ แล้วก็รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีนะครับ วัสดุทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลของเราได้นะครับ ที่ร้าน outdoor รังสิตนะครับ สินค้าเป็นของแท้มีรับประกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Everything is beautiful. Everything is beautiful. Lost in the wonder, caught up in colors that I've never seen before. Everything is beautiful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 .